กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
ยืนเลยพี่ยืนถ่ายรูปเลยยืนเลยอ่ะ
เยี่ยมให้ทีมนะเยี่ยมเยี่ยมให้ทีม
เอาเอาไล่กัน
ที่ถ่ายป้าด้วย
มาประมาณเป็นเหลือนึงแล้ว
ถือดีกว่านะคะลุง
เดี๋ยวส่งให้กันนะ
ถือแล้วก็ยกนิ้วตรงนี้นะคะ
ป้าเดี๋ยวส่งให้
อะไรเยี่ยมค่ะ
เดี๋ยวส่งให้ครับ
กล้องไหนกล้องไหน กล้องคิดนะ
อาชิดอาชิด ชิดเป็นกล้องเมน
บอกว่ามุมกลางมุมซ้ายมุมขวาแล้วนะคะ เราจะได้ส่งสายตาถูก
กลางกลางมาหาชิดก็ได้ครับ
ค่ะกลางมันชิดค่ะ ถึงมีแมสก็ยิ้มได้นะคะ ตาจะยิ้มเมื่อคนยิ้มค่ะ
โอเคนะครับ โอเค
สวย
ให้เห็นยูทูบเบอร์ให้ยูทูบเบอร์
อ๋อ มีเซลฟี่นะครับ สวยมากนะครับ
ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
แต่ปีนอยู่ฮะ
ปีนอยู่เหรอ
เอาไปปีนกำแพง
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โห ลงทุน สุดยอดนะครับ แอดชิดนะครับ
อ๋อแหลมกันเลยนั่นบาลีลา
มุมสูงนะครับ
เห็นไหม
กล้องกว้างฮะ
เลนวายแล้ว เนี่ยบรรยากาศล่าสุด
เป็นเป็นคลิปแทนให้เห็นทุกคนก็ได้
เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่นะครับวันนี้
ชิดเห็นห้าวาชิด เห็นหรอกครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับที่มา ในวันนี้นะครับ
ร้องเพลงไหมพี่นาทีร้องเพลงไม่ร้องร้อง
เดี๋ยวเราจะมาให้น้องตุ๊กตาอยู่น้องตุ๊กตาไหน มาลูกมาร้องเพลงให้ลุงเร็ว
ยูทูบเบอร์รับข้าวกล่องหน้าบ้าน
มาแล้วลูกมา
อ่าร้องเพลงก่อนร้อง
แต่ให้แอดแอดมินเอาลังมาใส่เข้าข้างในเลย เอาลังเปล่ามาใส่นะครับ เพราะว่า เราต้องรักษาอุณหภูมิสินค้านะครับ ถ้าไม่งั้นสินค้าเราจะนะครับจะเสื่อมคุณภาพได้นะครับ
เปิดแมสออกเสียงมันไม่ออก
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวให้เราลัง
เนี่ยลูกสาวของพี่หนุ่มนะ
ส่งได้ครับอเมริการ้อยกล่องนะครับ ส่งได้นะครับ ได้ครับ เดี๋ยวติดต่อที่แอดมินเลยนะพี่มานานะ ข้างในเลย ฝากชื่อที่อยู่เลยนะครับ
เอาเลยครับ
เอา
ลูกเอาลูกลูกโอ้ยลุงพลก็ลืม
วันนี้น้องตุ๊กตาบอกว่าไม่ได้เจอลุงพลไม่ยอมครับผมอยากจะมาเจอลุงพลตั้งนานแล้วว่าสัน <laughs> อยากจะมาเจอลุงกับป้า อยากจะมาร้องเพลงนี้ให้ลุงกับป้าฟัง เพราะว่าร้องอยู่ที่บ้านก็ไลฟ์สดร้อง ไลฟ์สดร้องในช่องหนุ่มทัศนชัย วันนี้อยากจะมาร้องสดเพื่อให้กำลังใจลุงพลนะครับ น้องตุ๊กตา เพลงชื่อเพลงอะไรฮะลุงพลสู้ๆเพลงลุงพลสู้ๆมอบให้ลุงพลกับป้าแตนนะลุงเนาะครับอ่ะร้องเลยอันแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนสิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทิพย์เกษรอ่อนงามค่ะ
ครับ
อายุเก้าขวบค่ะ
ลูกใครครับ
ลูก ลุงพัชนะชัยค่ะ
วันนี้จะมาร้องเพลงให้กับเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนเนาะครับผมอ่ะจัดเลยลูกจัดเลย
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู้เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอ มาเติมแรงใจลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจ หลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้ เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮัก อบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ ขอบคุณจากใจมิตรรักไมตรี ทำความดี บางทีบ่มีไผหู อย่าได้หดหู เด้อลุงพลคนหัวใจ แกร่ง สายบุญนำพาความฮักหัวใจ ส่งความฮักแห่ง สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทำความดี บางทีบ่มีไผหู อย่าได้หดหู เด้อลุงพลคนหัวใจ แกร่ง สายบุญนำพาความรักหัวใจส่งความฮักแห่ง สู้สู้ลุงพลป้าแแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
อ้าวขอบคุณครับโอ้ย
น่ารักมากนะครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห รับทิปรับทิป
เพลงละพันนะ
ขอบคุณครับป้าเป็นตะลองอยู่ตอนนอกเพลงละพันเลยนะ เพลงละพัน
พ่อฟีดกับลุงเหรอ สิ่งเดียวนะสิ่งเดียว
ก็ขอบคุณน้องมากนะครับ ที่มามอบบทเพลงนะครับ ที่มีความหมายนะครับ ก็ขอบคุณเพลงนี้นะครับ จากโตโต้สโนแย้มนะครับ เป็นผู้
ครับ
ประพันธ์เพลงนะครับ แล้วก็จะมีอีกบทเพลงหนึ่งนะครับ ที่ทางโตโต้สโนแย้มได้ ประพันธ์มาให้ลุงพลนะครับ คู่แท้แม่น้องโอมนะครับ
ครับ
เร็วๆนี้ก็จะ ฝึกร้องแล้วก็ นำลงช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ
ครับ
ก็ถ้าทำ เอ็ม วี เสร็จแล้วนะครับ หรือว่าทำดนตรีแล้วก็เพลงเสร็จ ก็จะทำให้ ทุกคนนำไปลงช่องได้นะครับ
ครับ บ่ลองเพิ่นฟังจังหน่อยบ่ลุง
<laughs> เมื่อท่านได้
เอาแน่เอาแน่จังหน่อยครับ
เมื่อท่านได้ฝึกลองอยู่
บ่ ครับบ่เป็นหยังกันซั่น
<laughs> นะฟังต้นแบบของโตโต้สโนแย้มไปก่อนนะครับนะครับฟังให้ติดหูนะครับ
อ๋อครับผมครับ ครับ
พี่ชันชัยมีอะไรจะพูดไหมครับพี่
สิ่งเดียว สิ่งเดียวไหมครับสิ่งเดียวไหมสิ่งเดียวไหมครับ
ไม่มีนะพี่ เมื่อคืนนะวิ่งผ่านชุบไปพี่คิดถึงผมหรือเปล่า ใช่พี่เปล่า ผ่านไปนี่เมื่อคืน เอ้ยใช่เหรอ นิสสันมาร์ชไม่ใช่พี่เหรอ เฮ้ยทะเบียนเนี่ยสองเก้าแปดศูนย์มันของพี่นะ พี่อยานะพี่อยานะพี่โกหกคนอื่นนะแต่โกหกผมไม่ได้นะ อยู่เขาวงอยู่เขาวงแล้ววนมาทำไมกกอก
จะจะมาดูลุงเปิดบริษัทครับ
อ๋อ เมื่อคืนไม่ได้มาแน่นะ ถามจริง แล้วรถใครวิ่งไป พี่ให้กุญแจใครไปเปล่า
ลุงจำได้แต่ทะเบียนรถผม
นะครับช่องใหญ่ครับแต่ไม่ค่อยทำมาหากินครับ
เอา
ต่อไปก็ต้องทำมาหากินนะช่องใหญ่คนติดตามสี่แสนห้าแสนครับเสียดายครับ
โอ้
ใช่ป่ะสี่แสนห้าแสนไหมพี่
สี่แสนกว่า
นะสี่แสนกว่าครับ
ครับ
แต่ไม่มีอะไรครับคลิปก็ไม่ลงครับ ไลฟ์สดก็ไม่ไลฟ์ครับ ตอนเนี้ย ไม่มีอันจะกินแล้วนะพี่เนาะกลับมากกอกอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ได้เงินล้านเนาะหลายล้านไปใช้นะ หมดแล้วนะพี่นะ เอา
ลุงก็ว่าไป
เอาก็ช่องพี่บอกกินแล้วอ้วนรวยไง ใช่ไหม
บังกล้องกันหรือเปล่า
เอา เอาขาเริ่มอ่อนครับคนโคราชนะครับคนโคราชนะครับโคราชบ้านเองเนาะ อ่า นะก็เป็นช่องใหญ่ที่ นำเสนอนะครับตอนนี้ก็ไปดูดของคนอื่นมาลงหรือเปล่า อ๋อนี่นะ ไม่โกหกเลยเนาะเออเอาแบบชิดเนี่ยชิดบอกไร้สาระไปวันๆยังมีคนดูเลยชิดบอก ไม่ต้องทำอะไร